สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้อง Keiko ค่ะ ทรงแบนๆใบเล็กนะคะ ค่ะ มาดูนะคะ น้องมีมาให้ 1 2 3 3 ซิปค่ะ ขนาดด้านกว้าง 8 สูง 9 นิ้วนะคะ ก้นกระเป๋าแบนๆค่ะ ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ค่ะ ซิปด้านหน้านะคะล้วงไปสุดเลยค่ะ ช่องโล่งๆค่ะ ซิปที่2นะคะ ช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะล้วงไปสุดเหมือนกันค่ะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ ใส่ไป นะคะเนี่ยค่ะ Keiko ดียังไง Keiko เป็นกระเป๋าใบเล็กที่สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะ เป็นช่องอย่างนี้นะคะ ก็คือมีซิปมาให้1อันนะคะค่ะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวเลยนะคะ สุดยอดค่ะ ตั้งตรงๆนะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้อง Keiko นะคะทักแชทมาหาน้องน้อยได้เลยนะคะ เอ้า น้องนะคะเป็นลิงแขนสั้นนะคะ แล้วก็ปรับสาย cross body หรือสะพายข้างได้เลยค่ะ ทักแชทมาหา Noi Kimchi นะคะ น้อง Keiko ค่ะ ขอบคุณค่ะ